ก้างปลาสุดท้าย กลางเมืองที่ไม่มีเสียง ไม่มีชื่อ และไม่มีใครเหลืออยู่ มีแมวส้มตัวหนึ่งชื่อซาโยะเดินอย่างเงียบงันบนซากหินที่เคยเป็นถนนซาโยะไม่ใช่แมวธรรมดา เขาเคยเป็นนักเดินทาง เคยเป็นผู้พิทักษ์ เคยเป็นผู้รักหลายปีก่อน เขาเคยมีคู่ชีวิตชื่ออาเมะแมวขาวตาฟ้า ผู้ชอบวิ่งไล่เงาแมลงในแสงจันทร์ และชอบห้อยก้างปลาที่คอเป็นเครื่องรางแห่งความรัก ถ้าเราหลงทางให้ก้างปลานำทางเรากลับมา อาเมะเคยพูดไว้แต่วันหนึ่ง อาเมะหายไปไม่มีเสียง ไม่มีรอยเท้ามีเพียงก้างปลาที่ถูกทิ้งไว้บนขอบหน้าต่างซาโยออกเดินทางตามหาเธอผ่านเมืองที่ถูกเผาป่าแห่งเงา และหุบเขาที่ไม่มีแสงจันทร์เขาเก็บรอยแผลไว้บนร่างกาย และห้อยก้างปลานั้นไว้ที่คอแทนคำสาบานหลายปีผ่านไปเขากลับมายังเมืองเดิม แต่ไม่มีบ้านไม่มีหน้าต่างไม่มีเสียง ลมมีเพียงซากตึกที่พังทลาย และไฟที่ยังคุกรุ่น ในบางซอกหลืบเขานั่งลงบนก้อนหินที่เคยเป็นจุดนัดพบดวงตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ ไม่มีอาเมะไม่มีร่องรอยไม่มีแม้แต่กลิ่น ที่เคยคุ้นซาโยไม่ร้องไม่เรียกไม่ถาม เขาแค่ให้ก้างปลาไว้ที่คอและปล่อยให้ฝนล้างความหวังที่เหลืออยู่